อันนี้คือฝาขวดน้ำนะเจ้า ฝาขวดน้ำ ถ้าเฮาจะปิดฝาขวดน้ำ อันนี้กำเมืองเปิ้นจะบอกว่าตึ๊ดนะเจ้า ตึ๊ดนะเจ้า ก๋านปิดภาชนะต่างๆ นั่นเองนะเจ้า เน้นว่าเป๋นภาชนะนะเจ้านะ ประเภทของอย่างเช่นหม้อนะ หม้อ เราก็บอกว่าตึ๊ดหม้อ ก็คือปิดฝาหม้อนั่นเองนะ รวมไปถึงโอ่งน้ำอย่างเงี้ยนะ โอ่งน้ำ ถ้าเราจะปิดฝาโอ่งน้ำ เปิ้นบอกว่าตึ๊ดเหีย ตึ๊ดโอ่งน้ำนะเจ้า อันนี้นี่เป๋นแกลลอน เฮาปิดฝา เปิ้นก็บอกว่าตึ๊ดฝานะเจ้า ตึ๊ดฝาก็คือปิดฝา แต่ถ้ากรณีปิดประตู ปิดหน้าต่าง อันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะเจ้า ปิดประตู๋ ปิดหน้าต่างเนี่ย จะบ่ใจ๊กำว่าตึ๊ดนะเจ้า จะใจ๊กำว่าหับนะเจ้า หับก็เป็นการปิดเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ได้ปิดภาชนะแบบนี้นะ อาจจะเป็นลักษณะเป๋นกล่องนะ เป๋นตะกร้านะ เป๋นประตู๋หน้าต่าง จะบ่ใจ๊กำว่าตึ๊ดนะเจ้า กรณีประตู๋หน้าต่าง เปิ้นจะใจ๊กำว่า หับป่อง หับประตู๋นะเจ้า แต่ถ้าเป๋นภาชนะต่างๆ เนี่ย จะใจ๊กำว่าตึ๊ดอยู่เนาะ แม้กระทั่งก๋านปิดต๋าเนี่ย ก๋านปิดต๋าไม่ให้เรามองเห็นอะไรเนี่ย เปิ้นก็บอกว่าตึ๊ดต๋านะ เอาผ้ามาปิดต๋า ว่าเอาผ้าตึ๊ดต๋าเหียนะ กำว่าตึ๊ดในที่นี้หมายถึงก๋านปิดนะเจ้า ปิดภาชนะเนาะ เหมือนอย่างปิดปาก เปิ้นก็ว่าตึ๊ดปากเหีย ตึ๊ดปากจะไปหื้อมันอู้ กำว่าตึ๊ดในที่นี้หมายถึงปิดนั่นเองนะเจ้าเนาะ อันนี้ก็เป๋นกำภาษาเหนือนะเจ้า คนตี้อยากจะมาเรียนรู้ศึกษาภาษาเหนือนะเจ้า แวะมาช่องนี้ก็บ่เสียใจ๋นะเจ้า เพราะว่าจะมีนำเสนอนะเจ้า ทำส่งไว้วันละ ทำลงไว้หื้อประมาณวันละคลิป สองคลิป สามคลิป แล้วแต่นะเจ้า เพราะเจ้าถือว่าเป๋นก๋านอนุรักษ์ภาษาบ่าเก่านะเจ้า ถามว่ากำว่าตึ๊ด ซึ่งแปลว่าปิดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยยังทำอยู่ก่อ ยังใจ๊อยู่ก่อ ยังใจ๊อยู่นะเจ้า เพราะตะกี้เจ้าทำคลิปไปเกี่ยวกับกำว่าเกิ้งเนาะ กำว่าเกิ้งนี่หมายถึงบังนะ หมายถึงกั้นนะ แต่ถ้าปิดหมายถึงตึ๊ดนะเจ้า อย่างปิดปากเปิ้นก็ว่าตึ๊ดปาก ปิดต๋าเปิ้นก็บอกว่าตึ๊ดต๋านะเจ้า วันนี้ก็ฝากไว้อีกนึ่งนะเจ้า อีกนึ่งกำของกำเมืองเหนือนะเจ้า แล้วก็ลาเพื่อนๆ ไปนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ สวัสดีเจ้า